เรื่องนี้เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเลยนะ เมื่อคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีใต้เผยแพร่เรื่องราวผีน้อย นับร้อยชีวิต ถูกตำรวจบุกจับกุมตัว หลังจากที่ทั้งหมดเนี่ยกำลังใจจดใจจ่อรอดูคอนเสิร์ตของนักร้องลูกทุ่งสาว น้องอาม ชุติมาค่ะ โดยสมาชิกโซเชียลบางคนระบุบอกว่าผีน้อยคนไทยถูกจับหลายร้อยคนจากทั้งหมด 2 ร้าน ร้านแรกมีคนไทยถูกจับ 149 คน อีกร้านถูกจับไป 9 คน ทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับผู้จัดการของน้องอาร์มนะบอกว่าตัวเองกับน้องอาร์มเนี่ยเดินทางไปที่เกาหลีใต้ช่วงตีหนึ่งมีกำหนดว่าจะต้องเล่นคอนเสิร์ตในร้านเหล้า2แห่งในอินชอนค่ะ ซึ่งก็มีคนไทยเป็นเจ้าของร้าน แต่ก่อนจะเดินทางไปเล่นตามที่ถูกว่าจ้าง ก็พบว่าคนไทยจำนวนหนึ่งโดนตำรวจบุกจับกุม จากการตรวจสอบบัญชี TikTok ของทางน้องอาม ชุติมา มีการโพสต์ข้อความเหมือนกับการขอโทษระบุบอกว่าเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่ในเกาหลีใต้ทุกคนนะคะ เหนื่อยก็พักคนทางบ้านรออยู่ หรือว่าอีกหนึ่งข้อความก็คือขอโทษจากใจอย่างสุดซึ้ง